เครื่องอัดจารบี G-200 KTC วิธีการใช้งานเบื้องต้น เปิดกล่องมาจะมีกระบอก 1 อัน และหัวต่อ การใช้งานการอัดจารบี ง้างนี้ออกนะครับ ไข ดึงไก นะครับ
มันตื่นตอน3-4
หาที่ตักจารบี ตักจารบีอัดเข้าไปในรู เอาให้เต็ม เอาให้เต็ม ดันลงไปนะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่ง ทำท่าลักษณะอย่างนี้ ถ้าเป็นถัง 20 ลิตร จุ่มเข้าไป แล้วดึง
ถ้ายิงแบบ
แรงดันจารบีจะ
แล้วยิงแค่ขาวอย่างเดียว
แรงดึงของสปริงจะดึงจารบีเข้ากระบอกมาจนเต็ม ถ้ามองว่าจารบีไม่เต็ม ให้หาพลาสติกหรือว่าอะไรก็ได้ เติมให้เต็ม ไล่ลมกดลงไปนะครับ ไกยังคาอยู่ แล้วหมุน
วิ่ง เออ
ล็อกตึงมือ ถึงกับแน่น ต่อหัวอัดจารบี ล็อกตึงมือนะครับลูกค้า ตรงนี้มันจะเป็นเกลียว taper เกลียวละเอียดพิละเอียด ถ้าล็อกแน่นเกินไปเกลียวมันจะรูด เพราะ body เป็นอลูมิเนียมอลลอย ตึงมือทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆง้างไกขึ้นมา แค่นี้นะครับ การใช้งานไล่ลมเบื้องต้น โยก โยก นะครับ แค่นี้เป็นการไล่ลมแล้วก็ เอากระบอกอัดจารบีเข้าไปในรูหัวอัด ใช้งานได้ตามปกติ จบครับ